สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอสาธิตการอบรมภายในเรื่อง Restaurant Service Flow จัดทำโดยแผนก Food and Beverage Department เพราะการบริการที่ดีคือการบริการด้วยความใส่ใจ เชิญรับชมค่ะ ขั้นตอนแรกนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเมื่อลูกค้ามาถึงห้องอาหาร พนักงานบริการจะต้องมีความพร้อมทั้งในด้านการบริการและการต้อนรับ คือการกล่าวทักทายด้วยไมตรีจิต เพราะการบริการลูกค้าจะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจตั้งแต่วินาทีแรก เป็นการสร้างความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และไว้วางใจค่ะ
สวัสดีค่ะห้องอาหารเดอะวิวยินดีต้อนรับค่ะใน tea time กี่โมงคะ
11 โมงครับ
11 โมงคุณโจหนึ่งท่านนะคะ
ครับผม
ค่ะ โต๊ะพร้อมสำหรับคุณโจแล้วค่ะ
ค่ะหนึ่งท่านนะคะเชิญด้านนี้ วันนี้สะดวกสำหรับคุณโจรไหมคะ
โอเคครับ
โอเคนะคะ
เอาเอ้ยน้ำก่อนนี้
สวัสดีค่ะนำเมนูเครื่องดื่ม เมนูอาหารนะคะ รับเมนูเครื่องดื่ม
ขอเป็นจินโทนิกครับ
จินโทนิกนะคะรอสักครู่นะคะ
ขออนุญาตครับกินข้าวหน่อยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขออนุญาตค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
แล้วก็เป็น beef burger ครับ
บีเบอร์เกอร์หนึ่งที่นะคะลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อยังครับผม
รอสักครู่นะคะ
ครับ
ขออนุญาตวางที่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟ beef burger ครับคุณโยนครับ ทานอาหารให้อร่อยนะครับขอบคุณครับผม
ครับ
คุณโจนคะบีเบอร์เกอร์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะเครื่องดื่มหวานค่ะ วันนี้เรามี banana fritter นะคะมีบัวลอยเผือกนะคะมีทับทิมกรอบและมีไอศครีม
เอาเป็น banana fritter แล้วกันครับ
banana fritter นะคะลูกค้าจะรับ coffee ด้วยไหมคะ
ขอเป็นอเมริกาโน่ร้อนครับ
อเมริกาโน่ร้อนนะคะรอสักครู่นะคะ
ครับ
ขออนุญาตเซตอุปกรณ์นะคะ
ขออนุญาตเสิร์ฟ banana fritter ครับ กาแฟอเมริกาโน่ร้อนนะครับคุณลูกค้า
ครับผม
ทานอาหารให้อร่อยนะครับขอบคุณครับผม
ขออนุญาตนะคะคุณโจนของหวานของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากครับผม
ขอบคุณค่ะคุณโจนต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อยัง
โอเคขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะคุณโจนคุณโจนรับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อพอแล้วครับอ๋อเขาบินเลยครับผม
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
ครับ
คุณโจนค่ะบิลสำหรับคุณโจนค่ะ รายละเอียดถูกต้องไหมคะ
ครับผม
คุณโจนสะดวกเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตดีคะ
เป็นเงินสดครับผม
เงินสดนะคะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณโจตีกอล์ฟให้สนุกนะคะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ให้สนุกนะครับผมเชิญครับ
อย่าลืมนะคะ การต้อนรับและทักทายลูกค้าถือเป็นก้าวแรกตั้งแต่ลูกค้าเข้ามาในร้านอาหาร เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรก รวมถึงขั้นตอนต่างๆ ในการให้บริการลูกค้า พนักงานไม่ควรมองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการให้บริการลูกค้า ระหว่างนี้หากเกิดปัญหาหรืออุปสรรคขึ้น จะต้องไม่รีรอที่จะแจ้งให้หัวหน้างานทราบ เพื่อจะได้แก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงที ให้ระลึกถึงไว้เสมอนะคะว่าการบริการที่ดีคือการบริการที่มาจากใจค่ะ ขอบคุณค่ะ